นิวคาสเซิลเปิดมาแล้วได้โค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ดูแล้วทีเด็ดของเดอะแม็กพายวันนี้น่าจะมาจากลูกตั้งเตะนะ จังหวะเซตพีซต่างๆถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าจังหวะ เล่นปกตินี่ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ สตีเฟน สูงกว่านะครับคีแกนนะ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภนะครับวันนี้มีเรื่องที่จะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับและสรุปสถานการณ์ล่าสุดเรื่องของปัญหาอุทกภัยนะครับและก็เรื่องของสถานการณ์น้ำซึ่งวันนี้มีทั้งสถานการณ์น้ำทั่วไปและก็สถานการณ์น้ำในคลองประปานะครับรวมทั้งสถานการณ์น้ำและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับซึ่งวันนี้เราได้เชิญนะครับดรอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับผู้อำนวยการจิสด้านะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับโฆษก โฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของสถานที่นะครับที่จัดให้มีการเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของสถานที่นะครับในการจัดการจราจรและก็เรื่องของการให้พี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะนำรถนะครับไปจอดได้นะครับในหลายจุดทีเดียวขณะนี้นะครับมีสถานที่เพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้นำรถนะครับไปจอดในพื้นที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่สูงนะครับเพราะหลายคนนั้นเริ่มเป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำทั่วไปนะครับผมเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจสถานการณ์และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีน้ำได้ไหลเข้าท่วมนะครับในพื้นที่เขตบางกระบือนะครับบริเวณโรงเรียนราชินีบนนะครับซึ่งมีน้ำล้นคันพนังกั้นน้ำนะครับแล้วก็มีรอยรั่วของพนังกั้นน้ำนะครับสาเหตุเนื่องมาจากว่าวันนี้ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและก็แม่น้ำนะครับในน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นได้รับอิทธิพลนะครับจากระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงนะครับซึ่งวันนี้น้ำทะเลหนุนสูงนั้นนะครับผิดปกตินะครับเนื่องจากว่ามีเรื่องของลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เลยทำให้ระดับน้ำทะเลนั้นหนุนสูงนะครับทำให้พนังกั้นน้ำนั้นนะครับไม่สามารถรับน้ำได้นะครับเนื่องจากว่าพนังกั้นน้ำนะครับที่บริเวณแนวคันกั้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพมหานครนั้นนะครับมีความสูงจากระดับฝั่งนะครับประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรแต่ว่าวันนี้น้ำนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นสูงจากระดับคันกั้นน้ำนะครับไปอีกสิบห้าเซนติเมตรก็เลยทำให้มีปริมาณน้ำนั้นล้นคันกั้นน้ำนะครับไหลเข้าสู่ถนนและท่วมนะครับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่บางกระบือนั้นก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าท่วมนะครับบริเวณสี่แยกบางกระบือนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้มีการรับรายงานจากเจ้าหน้าที่นะครับและก็หน่วยงานที่เข้าไปยังพื้นที่ว่าได้มีการใช้กระสอบทรายนะครับทำพนังกั้นน้ำขึ้นมาเสริมพนังกั้นน้ำเดิมนะครับและก็สามารถที่จะ ยับยั้งการไหลของน้ำนะครับเข้าไปยังพื้นที่เขตบางกระบือเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่ อาจจะได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้นเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าขณะนี้เราได้มีการนะครับซ่อมพนังกั้นน้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำที่ท่วมขังในเขตบางกระบือนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนั้นนะครับเราได้ประสานงานไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อขอให้นะครับเร่งระบายน้ำนะครับลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยเร็วนะครับเพื่อจะทำให้ผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นในขณะนี้ลดลงด้วยนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือน้ำได้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่เขตดอนเมืองบริเวณนะครับห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้ก็เลยทำให้เกิดความหวั่นวิตกนะครับของพี่น้องประชาชนในเขตดอนเมืองว่าวันนี้น้ำจะไหลเข้าท่วมพื้นที่เขตดอนเมืองจริงหรือไม่นะครับ ผมขอเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณคลองรังสิตนะครับมีรอยแตกนะครับยาวประมาณห้าเมตรนะครับซึ่งทำให้น้ำในคลองรังสิตนั้นไหลเข้าสู่คลองเปรมประชากรนะครับแล้วก็ไหลล้นตลิ่งนะครับเข้ามาที่บริเวณเขตดอนเมืองและก็ทำให้น้ำนะครับเข้าไหลเข้าท่วมในบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับในเขตของห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรจากพื้นระดับของถนนนะครับแล้วก็ไหลเข้ามาบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตทางตอนเหนือของสนามบินดอนเมืองแห่งนี้นะครับก็เลยทำให้เกิดหวั่นวิตกนะครับขณะนี้เนี่ยทางศปภ.ได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ไปดำเนินการซ่อมนะครับพนังกั้นน้ำที่มีความยาวห้าเมตรตรงนี้แล้วนะครับโดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนในคืนวันนี้นะครับก็จะสามารถซ่อมพนังกั้นน้ำตรงนี้ได้นะครับถ้าหากว่าซ่อมได้นะครับ น้ำที่ไหลเข้าสู่ในเขตดอนเมืองนะครับก็คงจะลดลงนะครับและก็จะขอให้กรุงเทพมหานครนั้นเร่งระบายน้ำในเขต ท่วมขังนะครับของดอนเมืองนั้นลงสู่ลำคลองและก็ระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในลำดับต่อไปนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมีรายงานข่าวจากจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็ทำให้เกิดความโกลาหลพอสมควรนะครับแต่ว่าขอเรียนชี้แจงเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ ที่บริเวณซอยใจเอื้อนะครับข้างบริเวณทางเข้าพระตำหนักนะครับ จักรีบงกชนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมีประชาชนนั้นหนึ่งรายนะครับลุยน้ำเข้ามานะครับปรากฏว่า น้ำที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นนะครับอาจจะมีสารปนเปื้อนประเภทกรดกำมะถันนะครับเกิดการพุพองขึ้นมานะครับทางด้านสาธารณสุขนะครับของจังหวัดปทุมธานีก็รายงานไปยังศูนย์นะครับปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแห่งนี้โดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรดกำมะถันนะครับที่ใช้อยู่ในโรงงานแบตเตอรี่ในบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งทางศปภ.นะครับก็ได้รายงานและก็ประสานไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมและก็กรมควบคุมมลพิษแล้วนะครับขอให้ไปทำการตรวจสอบนะครับถ้าหากว่า เป็นกรดกรรมฐานจริงนะครับก็จะได้มีการประกาศเตือนและได้อพยพหรือว่าจะได้มีการขนย้ายกรดกรรมฐานดังกล่าวออกจากพื้นที่เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะครับอันนี้ก็เป็นสามเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครที่ทำให้พี่น้องประชาชนหลายท่านนั้นอาจจะตื่นตระหนกนะครับครับขอให้ดร.อานนท์นะครับพูดถึงสถานการณ์น้ำนะครับวันนี้โดยทั่วไปด้วยและก็น้ำในพื้นที่ของคลองประปาด้วยเพราะว่า ดร.อานนท์นั้นได้บินสำรวจนะครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ครับ สำหรับสถานการณ์ในภาพรวมนะครับโดยเฉพาะยิ่งมวลน้ำที่อยู่ในทุ่งบริเวณวังน้อยบางปะอินและ อยุธยานะครับจากวันนี้จากการตรวจคือจากการตรวจด้วยดาวเทียมเนี่ยไม่ไม่พบการเปลี่ยนแปลงไม่ ขยายหรือลดลงนะครับแต่จากการจากข้อมูลจากสถานีตรวจวัดนะครับ ระดับน้ำตัวนี้มีแนวโน้มส่งหรือลดลงอย่างเล็กน้อยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่ามาตรการที่ได้เริ่มทดลองใช้มาโดยกรมชลประทานนะครับโดยการผันน้ำออกทางคลอง สิบสาม นะครับจากจากประตูนารายณ์พระนารายณ์นะครับ น่าจะเป็นมาตรการที่ได้ผลได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเรื่องของมาตรการก็จะขยายผลให้มัน มากขึ้นนะครับส่วนในกรณีของพื้นที่บริเวณ คลองรังสิตนะครับตอนช่วงคลองหนึ่งและคลอง รังสิตประยูรศักดิ์เองเนี่ยนะครับก็ได้พยายามที่จะผันน้ำไปทางฝั่งตะวันออกให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะลดระดับน้ำในบริเวณที่อาจจะบางส่วนในคลองหนึ่งตอนใต้ที่บางส่วนอาจจะล้นเข้ามาในบริเวณที่ทางท่านโฆษกได้กล่าวไปแล้วคือบริเวณห้างเซียสและถนนพหลโยธินนะก็มีตรงส่วนนั้นอาจจะมีน้ำทั้งส่วนของคลองประปาและซึมเข้ามาตาม คันกั้นน้ำได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยการท่วมที่เกิดขึ้นในบริเวณเขตดอนเมืองนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการท่วมแบบเฉพาะจุดนะครับไม่ได้เป็นการท่วมที่ไปเกิดจากการไหลบ่าของน้ำจำนวนมากเข้ามาแต่อย่างใดนะครับลักษณะแบบนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในในสภาพภูมิประเทศแบบกรุงเทพมหานครที่เป็นที่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้น มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นน้ำก็จะเกิดเอ่อท่วมขังได้เพราะว่าน้ำเป็นที่ราบมากนะครับ สำหรับในกรณีของน้ำที่เอ่อท่วมขึ้นมาบริเวณชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตต่างๆนั้นเนี่ยนะครับ สาเหตุที่สำคัญเกิดขึ้นเนื่องจากวันนี้นะครับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีเบี่ยงเบนจากที่เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกนะครับและเหตุลักษณะอย่างนี้เนี่ยทำให้เกิดการฉุดตัวของน้ำในอ่าวไทยนะครับไปทางด้านขวามือตามแรงที่เราเรียกว่าแรงตามแรงการหมุนของโลกหรือแรงโคริโอลิสนะครับจึงทำให้มีน้ำเข้ามาในอ่าวไทยตอนบนนะครับมีจำนวนมากทำให้ระดับน้ำบริเวณชายฝั่งทะเลสูงเพราะฉะนั้นน้ำที่ระบายออกมาก็เลยระบายออกได้ยากนะครับไม่ไม่จึงทำให้เกิดการไม่สมดุลกันระหว่างน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนกับน้ำที่ระบายออกทะเล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้า ถ้าเผื่อลม แต่โดยปกตินะครับลมในตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะแกว่งกลับไปเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนอย่างเดิมในอาจจะอยู่ลักษณะนี้เพียงเพียงวันหรือสองวันหรืออาจจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหามากนักแต่เผอิญว่าลมเนี่ยมันมาสอดคล้องกับจังหวะที่น้ำทะเลขึ้นในช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายช่วงเย็นก็เลยทำให้มีน้ำหนุนเข้ามาในในบางพื้นที่บ้างนะครับอย่างไรก็ตามน้ำอันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการระลอกน้ำที่มาจากภาคเหนือนะครับก้อนน้ำอะไรต่างๆเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยฝนในภาคเหนือได้หมดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีก้อนน้ำมาเป็นเป็นคลื่นลูกยอดโตๆมาเนี่ยนะครับคงจะไม่มีนะครับแต่ลักษณะน้ำตอนนี้ที่ลงมาเนี่ยจะเป็นน้ำค้างทุ่งซึ่งค่อยๆระบายออกมาเพราะฉะนั้นการระบายของน้ำค้างทุ่งเนี่ยมันจะออกมาด้วยอัตราคงที่มันจะไม่ได้วูบวาบขึ้นลงขึ้นลงเหมือนในช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนที่สามก็คือว่ามาตรการตอนนี้เนี่ยทาง คณะทำงานเนี่ยได้ให้ความสำคัญไปที่ทางด้านฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะขณะนี้เนี่ยมวลน้ำขนาดค่อนข้างใหญ่ที่เคลื่อนลงมาผ่านจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็เข้ามาสู่ในเขตของจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้เคลื่อนลงมาใกล้กับแนวคันคลองมหาแนวคลองคลองมหาสวัสดิ์นะครับและทางรถไฟซึ่งจะเป็นแนวป้องกันที่สำคัญของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อ น้ำมันมาถึงแนวนั้นนี่ก็จะทำให้เกิดการชะลอตัวและจะเกิดการยกตัวของน้ำขึ้นมาในบางส่วนในขณะเดียวกันน้ำบางส่วนก็จะไหลลงมาตามคลองซอยต่างๆคลองย่อยต่างๆเช่นคลอง ทวีวัฒนานะครับซึ่งเป็นแล้วก็คลองอื่นๆในบริเวณนั้นซึ่งก็จะระบายลงมาแล้วก็ลงไปสู่คลองภาษีเจริญตอนนี้คณะทำงานก็ได้ไปไปไปตรวจและดูว่าพิจารณาดูว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าจำนวนเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่เดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอก็ได้ประสานไปกับหน่วยงานต่างๆได้จำนวนจากภาคเอกชนนะครับก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์มาอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมาช่วยในทั้งที่คลองภาษีเจริญและที่บริเวณคลองมหาสวัสดิ์เพื่อที่จะเร่งการผันน้ำลงไปสู่แม่น้ำท่าจีนเตรียมการไว้ก่อนนะครับเมื่อน้ำมาถึงแล้วก็จะในอีกสองหรือสามวันข้างหน้านะครับก็จะเข้ามาผันออกไปทางด้านแม่น้ำท่าจีนและฝั่งตะวันตกแม่น้ำท่าจีนต่อไปแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตในจังหวัดฝั่งธนบุรีนะครับโดย ให้ เตรียมตัวโดยเฉพาะคนที่อยู่ตาม พื้นที่ต่ำนะครับทั้งฝั่งและรวมทั้งนครปฐมในเขตของอำเภอพุทธมณฑลนะครับและ ลงไปลงไปทางตอนใต้ด้วยเนี่ยนะครับให้ เตรียมการที่จะรับมือกับระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วง สองสาม วัน สี่ วันสัปดาห์ไปข้างหน้าเนื่องจากน้ำมันมาเข้ามาเข้ามาถึงในบริเวณนี้แล้วแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่การเตือนเตือนภัยในตอนนี้นะครับอันท่วมอาจจะมีเป็นเป็นจุดๆแล้วก็จะต้องพิจารณาเรื่องของการความสามารถในการที่จะระบายน้ำตรงนี้ลงทะเลต่อไปครับ